อ่าวันนี้เราเป็นเมนูที่ได้กินกันตั้งเด็กๆใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวนี้น้อยบ้านหรือน้อยร้านที่จะมีขาย
ที่จะมีแบบนี้นะแล้วมีครกนี่ทำอะไรเนี่ย
ครกไม่ได้ใช้ครับ
อ้าวเจ้า หอมนะ
หอมหอมปลาหมึกแห้ง
หอม อืมแปลกมากเลยต้มขาหมูหอมปลาหมึกแห้งสามนะโอ้โห
อ่ะพอ ต้มขาหมูใส่ถั่วกับปลาหมึกไม่ใช่ต้มถั่วกับขาหมูปลาหมึก
ไม่ใช่ คนแก่
ใช่ไหมอ่ะ
เห็นก็โบราณแล้วไอ้ที่เห็นนะคนทำนะ
อืม
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับซึ่งเนี่ยแหละครับ
สวัสดีครับ
สิบโมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook แล้วก็จะมาเจอกับผมแล้วก็เจอกับลูกสาวบ้างแล้วก็เจอกับคนนี้บ้างนี่ครับพี่ชายสวัสดีแล้วยังอ่ะ
สวัสดีแล้ว
อ้าวไม่เห็นนะสวัสดีแล้วใช่ไหม
ไม่มองจะเห็นนะ
นะ ไม่มองก็จะไม่เห็นไง <laughs> โอเคเอาวันนี้เราเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูที่เราได้กินกันตั้งเด็กๆใช่ไหม
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกน้อยบ้านหรือน้อยร้านที่จะมีขายใช่
ที่จะมีแบบนี้นะแต่ก่อนที่จะไปท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะว่าคนนี้ประวัติเยอะเรื่องราวเยอะเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้คนแก่ หัวใสอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ได้มาอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับโอเคอะไรต่อเอ้า
อ่าวันนี้เรามี
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเขาชอบมากเลยเวลาเรายืนคู่กันแต่ท่านผู้ชมก็บอก
มัน
ชอบมากเลยรู้สึกโม้เก่ง
มัน มันเปรียบเทียบกันได้มั้งระหว่างผมมีกับผมไม่มี
<laughs> มีผมกับไม่มีผม
เออ
อ่าโอเคอ่ะเอาต่อเล่าเรื่องต่อ
อ่าวันนี้วันนี้เรามี
มีอะไร
ขาหมูต้มถั่วลิสง
นี่ดินี่ใช่ไหม
กับปลาหมึกแห้ง
นี่ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้เนี่ยเราเอาไปทำอะไรนะ
เราเอาไปต้มมาแล้วครับอ่าลวกขั้นแรกปล่อยน้ำเดือดแต่แล้วก็เราหั่นขาหมูนะฮะ
อืม
แล้วลวกน้ำทิ้งไปก่อนหนึ่งทีเพื่อเอากลิ่นเอากลิ่นสาบขาหมูอะไรออกไปทีหนึ่งก่อน
อ่า กินสาบหมูออกไปซะก่อน แล้วค่อยต้ม
ใช่แล้วก็ต้มให้นุ่มก็ประมาณสี่สิบห้านาทีตอนนี้เราเรียบร้อยหมดแล้ว
ให้เขานุ่ม หมายความว่าให้หนังยังยังมีกึกกึกกึกหน่อย
ให้มันสู้ไม่ใช่จนละลาย
ให้มันสู้
ใช่ให้มันเวลาเรากัดเข้าไปแล้วมันมีสู้ฟันหน่อย
เออโอ้โหเคี้ยวแล้วหนึดๆใช่ไหม
เพราะว่ามันจะต้องมีติดกระถั่วด้วย
อืม
แล้วก็มีทั้งปลาหมึกแห้ง
อ๋อ อืมแถวล่างสองตัว
ใช่ก็แถวบนราคามันสูง
เขาบอกว่าให้ซื้อเครื่องปรุงขาหมูขาหลัง ปลาหมึกแห้งแถวล่างสองตัว
เพราะว่าแถวบนตัวมันใหญ่ราคาสูง
ตัวใหญ่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวซุปจะเค็ม
<laughs> เกี่ยว
แต่นี้ขาหมูขาหลังนะ
อันนี้ขา ขาหน้าป่ะ
ขาหลัง
ขาหลัง
แล้วก็แล่มาเรียบร้อย
เอากระดูกออกมาแล้ว
อืม
เพราะว่าเรา
เอาแต่เนื้อ
ใช่
เออก็
พอจะไอไออุปกรณ์ที่ฟันกระดูกอะไรงี้เรา
มันมันไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ไม่มี
และอีกอย่างหนึ่งนะกระดูกที่เวลาเราทำซุปแบบนี้นะถ้าใช้มีดฟันกระดูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซี่โครงก็แล้วแต่มันจะมีเศษกระดูกเล็กๆแล้วมันเคี้ยวมันฝังอยู่ในเนื้ออันตรายมากถ้าจะกินกระซี่โครงหมูต้องใช้เครื่องตัดนะ
อืม มันเข้าฝังอยู่ในเนื้อ ใช่ ใช่
ถึงจะดีที่สุดจะใช้มีดสับเองไม่ได้มันแตกกระดูกมันแตกเอาละ
ใช่เพราะมีดมันคมไม่เท่ากัน
เอาละทีนี้เราเริ่มต้นด้วยอะไรก่อน
น้ำร้อนเปิดน้ำร้อนก่อนเลยใช่
เปิดน้ำร้อน ไว
ส่วนอันนี้เราก็เปิดไฟเหมือนกัน
เปิดทำไมอันนี้
เพราะว่าอุ่นร้อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำหวานจากหมูหม้อเนี้ย
ผสมกัน
มาใส่หม้อนี้ผสมกัน
โอเคผสมกัน
หม้อนี้ที่เราทำเอาน้ำร้อนไว้เพื่อเราใส่
แล้วมีครกนี่ทำอะไรเนี่ย
ครกไม่ได้ใช้ครับ
อ่ะต้อง โอเคเดี๋ยวเดือดก่อนใช่ไหม
อ่า
ผักชีใช่ไหม
ผักชี
ใส่ใส่ตอนนี้เลยใช่ไหม
อ่าใส่ตอนนี้เลย
แล้วถั่วใส่ตอนไหน
ถั่วเดี๋ยวใส่ที่หลังใส่ผักชีก่อน
หั่นเป็นหยาบๆอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้หั่นอย่างเงี้ยพอเวลามัน มันลามันลงไปอยู่ในน้ำซุปแล้วเนี่ยมันเปื่อยแล้วสีมัน สีมันไม่น่า
มันช้ำเลือดช้ำหนองหรืออะไร
ใช่ใช่เลยต้องทำให้มันเล็ก
อืม มันเล็กโอเคเอ๊ะเหมือนเคยทำครั้งหนึ่งนะหมูเป็นซี่โครงหมูต้มคล้ายๆแบบนี้แต่ต้มกับสับปะรด
ใช่ไหม อ่า
นะ
มีมี
ต้มกับไชโป๊ก็มี
อืม
วันนี้ต้มกับ หมึก
ก็แล้วแต่นะฮะมันใส่หัวไชโป๊เค็มก็ได้
หมึกแห้งแถวล่างสองตัว
แล้วก็ลดส่วน ใช่
แถวสองก็แถวล่างนะ
แถวสองดิ
แถวสอง แถวล่างว่าอ้าวนี่กระเทียมใส่รากผักชีแล้วกระเทียมแล้ว
ใส่เรียบร้อย
ใส่ให้เดือดกระเทียมใส่แค่นั้นน่ะห้ากีบเนี่ยเหรอ
ใช่ พอแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วอันนี้ล่ะ
ปลาหมึกเราก็เอาไอ้แข็งๆออกสักหน่อยก่อนก็ได้
อ่ากระดองแข็งๆนี่ออกซะ
ใช่
ออกยากเหมือนกันนะ
ยากอยู่แต่จริงๆแล้วมันมันก็ใส่ด้วยไปได้เพราะมันจะได้รู้ว่า
มันนุ่มไงนุ่มแล้วมาออกทีหลัง
รู้ได้ว่าเป็นปลาหมึกไง
อ๋อ
มันมันก็นี่ไงมันเหมือนกับเปลือกกุ้งใช่ไหมกุ้งทำไมถึงเขาแกะไม่หมดเหลือเปลือกไว้ว่าไง
อ๋อให้รู้ว่าเป็นกุ้งโอ้โห
ใช่
เข้าใจ อย่างที่บอกว่าต้องใช้ตัวเล็กหน่อยสองตัวใช่ไหม
ใช่
แล้วหั่นยังไงเนี่ย
แล้วแต่หั่นหั่นหั่นเป็นเส้นๆก็ได้เดี๋ยวแล้วเอาเอาเอาน้ำตักใส่เลยอ่าเอาน้ำใส่เลย
เอานี้สิเอาบอกสิโอ้โหดูที่เอาน้ำด้วยไหม
ได้เอาน้ำด้วย
น้ำด้วยโอเค
อ่า
เดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยวสิ
อันนี้ไง
ไม่เอาน้ำด้วยจะไปนั้นได้ไง
ก็เดี๋ยวหม้อเทไง
นี่น้ำด้วยต้องอย่างนี้ดิโอ้โห
อืม มาใส่เข้าไป
พอยัง หืม พอไหม
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
อืม อืม
หมูขานี้ก็กินสามวันนะพอไหมหรือเอาหมด
พอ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 
ฮะ พอจ้วงไปก็พอเลยนะ
มาก็ตักเพิ่มไปอีกก็ได้นี่
อืม
เห็นไหม
เห็นอะไร
นี่ไงหมึกนี่ไง
อ๋อหั่นยากเหมือนกันนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยากใช้กรรไกร
ถั่วถั่วใส่ยัง
ทำตามจริงใส่อ่ะใส่สิ
ใส่
มันเดือดได้ยังไง
เดือดแล้วเดือดมาเมื่อกี้แล้วนี่ก็เบาไฟไงใส่หมดไหมอ่ะ สามนะโอ้โห
อ่ะพอ ต้มขาหมูใส่ถั่วกับปลาหมึกไม่ได้ต้มถั่วกับขาหมูปลาหมึก
ไม่ใช่ คนแก่
ใช่ไหมเอาน้ำใส่อีกน้ำน้ำใส่ได้อันนู้นปิดไว้เลยปิดไฟเลยนู้นน่ะ
ลุ แล้วให้เปิดทำไมเนี่ยยังไม่เดือดเลย
เปิดอุ่นให้มันกระตุ้นให้มันร้อนไงร้อนแล้วนั่นน่ะ
ร้อนดิ
อ่าอ่าใส่เข้าไปอีก นั่นแหละนั่นแหละพอพอพอ
พอยังพอยังอ่ะ พอแล้วก็ใส่อันนี้เหรอเอาใส่เลยเหรอ
อ่า ใส่เลยรออะไร หมดแล้วเนี่ยหมดอ่าอ่าใช่แล้วก็เคี่ยวไป
โอเคเราก็จะต้มแบบนี้ถูกไหม
เคี่ยวไปก่อนเพราะว่าเราใช้ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าหมูเรา
ให้ สู้ฟันอยู่แล้วเมื่อกี้บอก
ใช่เราต้มไว้แล้วใช่
แล้วก็เอาปลาหมึกกับถั่วให้นุ่มหน่อย
ใช่
โอเคเพราะนั้นเดี๋ยวเราเดือดแล้วลดไฟเดือดเบาๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ให้เขานุ่มแล้วปรุงรสสุดท้าย
ส่วน
ถั่วนิ่มปลาหมึก
ส่วนส่วนถั่วเนี่ยถั่วลิสงเม็ดเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
เราถั่วแช่น้ำไว้ก่อนแช่สักสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะนิ่มง่ายแต่ถ้าเราขาหมูเราไม่ได้ลวกเราต้มหม้อเดียวคือต้มครั้งเดียวเลยอ่ะ
อืม อืม
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปแช่น้ำใส่ได้เลย
อ๋อหมายความจากเริ่มต้นพร้อมกัน
ใช่
ใส่ขาหมูในน้ำก็ใส่ถั่วเลย
ใช่
อ่าแต่ล้างถั่วนะเท่านั้นเองใช่ไหม
ล้างถั่วล้างถั่ว
โอเคเดี๋ยวนี้เดือดท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพอเขาเดือดเราก็จะเคี่ยวเขาระดับหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวปรุงรสแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันเดี๋ยวปล่อยให้เขาเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ อันนี้มัน
ออกสีแดงๆหน่อยแล้วปลาหมึกทำให้ซุปแดง
ได้ที่ อ่า
นุ่มเปลือกถั่วทำให้ซุปก็แดงหน่อย
ใช่เพราะฉะนั้นพอน้ำซุปเราได้ขนาดนี้แล้วอะ
นะ อืม
เราชิมอีกครั้งหนึ่งรสชาติของความเค็มของปลาหมึกแห้งกลิ่นของปลาหมึกแห้งออกมาอยู่ในน้ำ
อืม
แล้วก็ความหวานของถั่ว
อืม
ก็อยู่ในนี้แล้วเราชิมเพิ่มแค่เกลือแล้วก็ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว
อืม
นิดหน่อย
โอเค ซีอิ๊วขาวหน่อย
อ่า
หอมนะ
หอมหอมปลาหมึกแห้ง
หอม อืมแปลกมากเลยต้มขาหมูหอมปลาหมึกแห้ง
แปลกไหม
แปลกมากมาก
อืม เรื่องหอมถั่วด้วยไง
นี่ถ้าไม่ใส่หอมแดงด้วยนะใส่หอมแดงยิ่งหอมใหญ่
ชิมเลย แต่ซีอิ๊วขาวอีกน้อย
เอาอีกไหม
เอาเลยคนเลยเปิดไฟแรงเร่ง <laughs> เอา
ได้ เดี๋ยวให้เดือดก่อน
ตักใส่ถ้วย
อร่อยยังล่ะ
อร่อยที่
อ่าเราทำเดือดสุดเลย
อ่า
แล้วเราก็ปิดจากนั้นเสร็จแล้วเราก็โอ้โหนี่
ใช่ เราก็จะใส่ ผักชีโรย
โอ้โห สุดยอด ใส่พริกได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่อัธยาตามอัธยาศัยเลย
เหรอ
ชอบรสออกเผ็ดร้อนหน่อยๆก็ใส่เข้าไป
ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยก็จะโรยผักชี
เห็นก็โบราณแล้วไอ้ที่เห็นนะคนทำนะ
อืม
<laughs> นี่เลยอะไรนะ
ขาหมูต้มถั่วลิสงกับปลาหมึกแห้ง
โอ้โห หอมไหม
ลองชิม
นะเอาเดี๋ยวต้องชิมกันครับสักครู่นะครับ เสร็จแล้ว
ลองชิมดู
อยากกินหนังๆหน่อย
ถ้าสมมุติว่าอยากมีรสจัดเพิ่มขึ้นให้ตบพริกขี้หนูสวน ใส่ลงไปหรือจะบีบมะนาวใส่ลงไปด้วยก็ได้
เนอะแล้วก็ไม่กินมั้งอ่ะ
ก็กำลังอธิบายให้ฟังไง
เออ
ชิมไปยัง
ฮะโอ้ปากกลืนไปหมดแล้ว
ชิม เอาเลย
อืม
อืม
ต้องเจอสามอย่างนะมันจะหอมปลาหมึกนะแล้วมันจะเค็มเค็มปลาแรมปลาแรมหน่อยแล้วมันก็มันมันที่ถั่วนะ
ใช่ อ่ะ ใช่
เป็นรสชาติที่ได้เป็นกลางๆนะอย่างที่บอกนะมีทั้งเค็มอมมันมันติดหวานหอม
เขาจะได้ความหวานออกจากปลาหมึกแห้ง
นะ อืม
ที่เราเคี่ยวเนี่ยมันจะออก
แล้วกลิ่นด้วยนะ
ใช่ได้ทั้งกลิ่นได้ทั้งความหวาน
แล้วมีกลิ่นพิเศษด้วย ซึ่งกลิ่นหมูเนี่ยหายไปเลยกลายเป็นกลิ่นปลาหมึกดับแล้วก็อร่อยหอมจริงๆมีมีเค็มนิดๆนะ
ใช่ อืม ใช่ใช่
อมมันๆหวานๆหน่อยโอ้โหหอมมากๆเลยนี่แหละท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีความหนึบของถั่ว
อืมอันนี้คือต้นตำรับแต่ถ้าอยากจะได้แบบแซ่บตำพริกครับ
ใช่บีบมะนาว
นะบีบมะนาวแล้วก็ ลงไปในนี้
อืม
ร้อนๆนะต้องใส่ตอนร้อนนะเพราะกลิ่นพริกกลิ่นมะนาวเนี่ยร้อนๆมันหอมมากอ่านอกหม้ออย่าไปตั้งไฟใส่นะร้อนๆดับไฟเรียบร้อยก็ได้ยกออกจากเตามาใส่ที่บอกเมื่อกี้นะแซ่บเล้งยังไงก็ว่าแล้วแต่เลือกนะพริกขี้หนูจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวตามสะดวกแต่สีแดงจะหอมหน่อยเพราะมันเป็นพริกแก่
ใช่ นอกหม้อนะ นอกหม้อนะ ใช่ ใช่ อืม อืม
นะเอาละวันนี้น่าจะได้ เมนูไม่ใช่เมนูใหม่นะแต่เป็นเมนูเก่าที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็โอกาสหน้าเราก็จะมีแบบเนี้ยเอามาฝากท่านผู้ชมกันอีกนะครับอย่าลืมติดตามชมในรายการยอดเชฟไทยนะครับ
เก่า ง่ายง่าย
สิบโมงเช้าทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับใครก็ตามที่มีคำถามแอดมินรอตอบนะครับแล้วน้ำพริกน้ำพึกอะไรที่เราขายเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะ
ใช่
ทำไมทำอร่อยเหลือเกินนะนะอย่าลืมนะท่านผู้ชมเวลาเปิดขายเนี่ยโอ้จองกันเยอะมาก
อันนี้อันนี้
<laughs> บางคนนะโทรมาหาผมยังเชฟจะทำยังไงรัดคิวได้รัดคิวน้ำพริกได้ไหมโอ้โห
รัดไม่ได้
รัดไม่ได้จริงๆตามคิวแล้วกันนะครับแต่ว่าจะช่วยจะช่วยโทรติดต่อกันดูแล้วกันเอาละวันนี้หมดเวลาลาท่านผู้ชมไปเลย
รัดไม่ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวส่งคนแก่ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อาทิตย์ถัดไปเราเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ